สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับแจนในรายการ Tips and Tricks by ShowerKing รายการที่เกี่ยวกับสาระน่ารู้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาฉากกั้นอาบน้ำค่ะ ในตอนที่แล้วแจนได้แนะนำรุ่น Royale ห้าพัน บานเลื่อนหน้าตรงแบบ สาม ตอนให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ วันนี้แจนมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นคู่แฝดกับ Royale ห้าพัน นั่นก็คือรุ่น Royale ห้าพัน Plus บานเลื่อนเข้ามุมแบบเปลือยมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันค่ะ Royale ห้าพัน Plus เป็นฉากกั้นอาบน้ำบานเลื่อนเข้ามุมแบบเปลือย ที่มาพร้อมกับกระจกนิรภัยเทมเปอร์ มาตรฐานมอกไทยหนา สิบ มิล และอุปกรณ์รางเลื่อนที่อยู่ด้านบน สะดวกและปลอดภัยจากการสะดุดเวลาเดินเข้าออกค่ะ อีกทั้งยังมีแถบยางแม่เหล็กที่สามารถปิดให้สนิท ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมือจับสเตนเลสสตีลเกรด สามศูนย์สี่ อีกด้วยค่ะ สำหรับ Royale ห้าพัน Plus นี้เหมาะกับหน้างานที่ไม่ได้กว้างมาก แต่ต้องการประหยัดพื้นที่ และยังต้องการความโปร่ง เพื่อให้ห้องน้ำดูกว้างขึ้น ไม่อึดอัดค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ที่ แอท ShowerKing ค่ะ หรือผ่านทุกช่องทางออนไลน์ สาระน่ารู้เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำยังมีอีกมากมาย และพบกับ Tips and Tricks by ShowerKing ตอนหน้า วันนี้แจนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ShowerKing ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ